วัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้จะมาเล่น Anime RNG Defense นะครับผมก็เป็นแมปอนิเมะที่เพิ่งออกมาใหม่นะผมก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับซึ่งผมคิดว่าแบบนี้ผมอาจจะอัดแค่ EP เดียวนะครับเพราะว่า แม่งแหลกคีบหายเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมไม่รู้มันอาจจะมีแบบว่าอะไรนะ โอเค ซึ่งผมก็จะเล่นแบบนี้มาก่อนนะครับไม่ได้เล่นนี่นะไม่ได้เล่นแบบ ไม่เนื้อว่าเล่นเพื่อศึกษาวิธีมาก่อนนะว่าเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะรู้มืออยู่นิดนึง อย่างแรกเลยก็คือเราจะมาปรับ setting กันก่อนครับ music นี่ปิดไปเลยนะครับไม่จำเป็นนะครับทุกคน night time อะไรนี่ เอา ขอให้กบเกียรติก่อน กูจะปิดกูจะหาวิธีที่แม่งทำให้โทรศัพท์ลื่นขึ้นนี่ตอนเนี้ย ก็ไม่ได้มีให้มันโอเคขึ้นเลยนะ จริงๆนะนี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ อ๋อมีแดดโอเค ในคอมผมไม่รู้ปุ่มนี้คือปุ่มเหี้ยอะไรนะทุกคน <laughs> โอเค มา คือเราก็ต้อง auto สุ่มนะทุกคนโดยการเรากด auto นะครับแล้วก็เราจะมาปรับ setting ตรงนี้นะครับผมก็คือ มันจะมีตรงไหนวะเดี๋ยวนะ จะมี auto delete แล้วมันจะมี accept auto reload นะทุกคน ผมก็จะลบไอตัวละครที่มันเป็น rare ไปเลยเอเป็น common เอ้ยไม่เอาดีกว่า ไม่ได้เรายังลบ common ตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องใช้นะครับทุกคน แต่ลบตอนนี้บอกได้ โอเคนามีอีกแล้ว เราสามารถเช็คได้นะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะทุกคน ก็จะได้แต่นามินามิแล้วก็นามิทุกคน แล้วก็มีที่ให้อัปเกรดช่องนะทุกคนโอ้แม่งได้นามินามิจริงๆนะเนี่ย โอเค แล้วก็จะมีแบบว่า โอเคพื้นที่แม่งเต็มละอ่ะฮะ นี่ก็ auto delete เลยนะทุกคน โอเคแล้วก็แต่ช่องนี้ ซากุระนะครับทุกคนก็น่าจะเก่งกว่าแหละเพราะว่าซากุระน่าจะประมาณ เกือบ100อ่ะ นะแต่ไอเฮียนามิเนี่ยแม่งกระจอกชิบหาย โนมินามิเนี่ยตัวกระจอกกระจอกนะทุกคน <coughs> เฮ้ยบากี้แต่บากี้มันน้อยนี่หว่า อร่อย เฮ้ย ริมูรุ เย่อุ้ย1 ใน 1,900เย็ดมา เปลี่ยนดีครับรออะไร แล้วก็จะเป็นแบบว่าก็จะมีเลือดตรงเลือดฐานแล้วประเด็นคือผมจะปิดไอ้พวกเคียนี่ยังไงนะครับทุกคนไอ้ frame rate ไอ้ AP อะไรเนี่ย ทุกคนมันปิดยังไงอ่ะมีใครช่วยมีใครบอกผมได้บ้าง ต้องปิดตรงไหนเอฟเฟกต์หรอ auto set หรอ กราฟิก night time night time มาช่วยให้เล่นขึ้นไหม หรือช่วยวะ มันจะช่วยปะวะ ไม่น่าช่วย โอเคผมว่ามันไม่น่าช่วยจริง ตอนนี้เคียอะไรก็ได้แต่ให้มันแบบหาย lag หายอะไรที่มันแบบ หายลงหาย lag อะโอเคไม่เป็นไร อันนี้เหมือนมันจะเต็มแล้วปะ มันแบบโอเคไหนๆก็ไหนละผมจะ auto delete common ไปเลยนะเพราะว่า ไอ้เหี้ยนี่มันเก่งนะทุกคนหมายถึงว่ามันแบกได้นะ แล้วก็เคยเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะถึง wave ไม่รู้ wave เท่าไหร่แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนเป็น มันจะเป็นเลเวล2นะซึ่งไอ้เหี้ยนี่มันบังอยู่ทุกคนมันกู ไม่รู้จะออกยังไงอะนะแล้วก็เล่นอัปเดต 0.5 แต่ประเด็นคือมึงจะออกยังไงใครก็ได้ตัวผมหน่อย คือมันออกไม่ได้ แล้วก็เกมนี้ไม่มีอัปเกรดตัวละครนะมีแต่อัปเกรด ไอ้ฐานทัพอะไรของเราเนี่ยนะ แล้วก็มันจะมีให้ทำอะไรมันจะมีอะไรให้ทำ มากกว่านี้อีกนะครับทุกคนแล้วนี่คือปุ่มอะไรวะปุ่มเสกมอนเหรอ เป็นปุ่มเสกบอส ไปเอี่ยงโอเคครับผมนะจะเปลี่ยนจากเวล1เวล2มันก็จะมีอะไรเพิ่มขึ้นนะทุกคน อย่างนี้มันก็จะมีบ้านเพิ่มขึ้นใช่ไหมไม่ใช่บ้านดิเรียกว่าเป็น หลุมมอนนี่หว่า เดี๋ยวตอนนี้มันก็มีแต่ ตอนนี้มันก็มีแต่ตัวอะไรกับหมายรู้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะปล่อย ยิงมันตัวเดียวก็ไหวนะมันเก็บได้หมดเลยนะทุกคนแต่ว่า ไม่ได้ก็ขอเพิ่มนะครับน้อง ตอนนี้มันก็เปลี่ยนได้นะคุณเปลี่ยนเป็นพวกกอบบินอะไรเงี้ยมันจะให้เยนคูณ2ไอ้ 1.2 นะครับทุกคนก็ดีกว่าธรรมดาธรรมดามันคูณแค่1ใช่ไหมล่ะ อันนี้คือปุ่มอะไรวะเฮ้ยมันไปโดนปุ่มโบบ่อยจัง แล้วก็มีรีเบิร์นะทุกคนจะมี unit อะไร on air ลงเหรอ level reset เยน reset จะได้ gem เพิ่มได้ luck เพิ่มได้นามิกนะครับผมเป็นการ rebirth นะครับทุกคนเอ้ยนี่ซาสึเกะ มันจะมีบอกได้เหรอ อ๋อ มี cone มี area cone ก็คือตีเป็นสามเหลี่ยมปะเป็น cone อันนี้เป็นไอ area ก็คือ AOE อะรอบวง ทั้งวงนะครับ แต่ว่าจะแลกกับการตีช้าใช่ไหม เพราะว่าการที่ AOE จะตีช้านะครับทุกคน AOE วงกว้างๆมันจะตีช้าทุกคน มันจะมีน้อยอะที่แบบตีไวๆ แต่ว่าถ้าตีไวด้วยก็จะแลกมาที่ damage มันน้อย แต่ถ้าแม่งมีครบ3อย่างเลยคือมันโกงนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่ เราสามารถมาดูบ้านเพื่อนได้นะครับ ทุกคนดูเขามีเจนอสนะครับผมดู มีกรนะครับ มี นี่คือตัวอะไรเอ่ยผมไม่รู้นะครับ อันนั้นก็ตัวอะไรไม่รู้ไม่รู้แล้วหรือเปล่าวะ มันคล้ายๆนะ ส่งมันได้เหมือนกันนะ มีอะไรอีกวะ โอ้โห สุดยอดมากครับวงนี้ นี่ มีนี่ ตัวนี้เฟี้ยวจัด แล้วก็ อันนี้คือ ตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ไอโกคูหน้าแม่งคล้ายๆกันทั้งโอ้โหแหลกมากตรงนี้ ไม่ได้ท่านผู้ชมต้องดูอะไรที่มันดีกว่านี้หน่อย โอ้โห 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 โอ้ โอ้ ตก map โอ้ my god โอ้ my god โอ้ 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 frame rate เหลือ5โอ้ my god โอ้ โอ้ย เป็นควยอะไร เฮ้ย โทรศัพท์กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย หนักมากหนักมาก โอ้ หนักหนักอุ้ย เปล่า ตัวเดิมนี่หว่า เฮ้ย ทำให้กูตกใจ เราสามารถอัปเกรดช่องเพิ่มได้นะทุกคน จริงแบบมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ มีแค่นี้จริงๆ อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้ช่างมันครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ Demon Spawner นะครับ เป็นก็เหมือนเป็น spawner เป็น spawner เป็นที่เสกยิ่งแรยิ่งดีนะครับผม แต่เลือดก็นะเอ้ย นี่ไง มันมีส่วนนี้เพิ่มนี่หว่า ไป พี่ซาสึเกะออกลงซะเว็บก็แบบนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละมั้งเท่าที่ผมเดานะทุกคน เนี่ยนี่เวล3ละนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่า แบบนี้เราอาจจะเล่นแค่ครั้งเดียวนะทุกคน ปุ๊บแม่งแหลกขี้เหี้ยเลยแหละนะครับ fast mode กราฟิกแม่งให้ปรับแค่อะไรก็ไม่รู้อะแบบน้อยไปอะแบบเวียงแหลกเลยอะไรเงี้ย โอเคนะเก็บเอาเกรดเลือดบ้าน เอาเกรดเลือดบ้าน เอ้ย มึงอย่าเสือกเฮ้ย ต้องเดินออกก่อนนี่หว่า โอ้ 7,800 ไอ้เหี้ยตัวกระจอกยิบหาย เฮ้ย แต่ก็ดีกว่าซาสึเกะแล้วกัน ไปเลยแทนที่กับไอ้ที่นี่นะครับอิโนสุเกะ นะครับผม นี่เขาไปลำ โอ้ยแหลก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  ตรงไหนมันไม่แหลกบ้างวะเนี่ยโอเค แล้วก็จะมีตรงกลางนะทุกคนซึ่งโอเคมีนี่ free reward นะทุกคน เขียนแม่งเลยนะ แล้วก็มี quest นะครับแล้วก็นี่ครับ item shop นะทุกคน สามารถใช้เงินที่เป็นเงินเยนแล้วก็เพชรในการซื้อนะครับตรงนี้ ด็อกเตอร์พังนะครับผม ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสิ่งที่เราสามารถซื้อได้นะ แบบนี้กูก็ซื้อแค่ lucky potion 1ก็พอละนะ แล้วก็มันจะมีอีกนะทุกคนไม่ใช่แค่นี้นะ มันจะมีตรงนี้นี่ เป็น trade reroll นะครับ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าคำนี้กูอ่านถูกหรือเปล่า <laughs> trade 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 อ่ะ trade reroll trade reroll ใช่ไหม นี่จะมี swiftness นะครับมีอ๋อต้องใช้ cube นะครับในการ reroll นะทุกคนก็เราก็ยังไม่มี cube นะทุกคนเรามีแต่ตากับหูจมูกแล้วก็ปากนะครับอันนี้ เล่นอะไรครับเนี่ย <coughs> ตอนนี้ก็คือบูมา Would you like to craft some item อือฮึจะ craft อะไรได้บ้าง อันนี้มันเหมือนจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะไออินสตาเอ้ยนี่ไงโอเคเข้ามาใหม่ นาเมกมิดเดิลนะครับเหรียญตาของนาเมก เคปก็จะประมาณนี้สำหรับ แบบนี้นะอาจ จะมีอีกนะทุกคนแต่ว่า ก็ต้องรอดูนะครับอัปเดตต่อไปนะ โอเคเฮ้ยติดอะไรนี่ เฮ้ยตอนนั้นมีคนเหรอ โอ้ตกโอ้ my god โอเค เรากลับบ้านเนี่ยมันคือทางลัดนะทุกคน แต่เรามาดูดีกว่านะว่า อะไรเพิ่มมั่ง ยูกิอ๋ออะไร กูได้อะไรไอ้มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวนะ ลืมชื่อแล้ว มันชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมจริงๆเนี่ย ถ้าในนี้มันเขียนว่ายูกิใช่ไหม ยูกิยูกิเหรอ ถ้าในนี้มันเขียนว่ายูกิ มันจะชื่ออะไรวะผมลืมชื่อมันจริงๆนะ มันชื่ออะไรวะเออช่างแม่งเหอะนะกูไม่ดูอนิเมะนานจนกูลืมแล้วนี่ตัวเนี้ยชื่ออะไรไม่รู้นะทุกคนผมไม่เคยดูจูจูสึไคเซ็นด้วยซ้ำนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันชื่อเฮียอะไรนะทุกคน มันชื่ออะไรวะ นึกชื่อดินึกไม่ออกโว้ย รู้จักแต่อาจารย์โกโจอะโกโจ มีชื่ออะไร ว้าว โอเคครับก็เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยไหวไหมนี่ อ๋อมันมีประตูเพิ่มเข้ามาทุกคน ตกใจหมดเลยโอเค เดี๋ยวเราให้เจ้ายูกิออกโลนะครับเฮ้ยลืมชื่อจริงๆเลย แต่เราคงบ้านไม่แตกตอนนี้หรอกนะทุกคนนะเพราะว่าเราแม่งเก่งมาก โอเคอุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย เรื่องมันเยอะจัง พูดแต่ก็ผ่านนะ <coughs> 300แต่เห็นเลือดมันเต็มแบบค่อนข้างเต็มนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามาตอนไหนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย